วิวรณ์ที่หนึ่ง ลูกแกะเปื้อนมลทิน ส่วนที่หนึ่ง
สวนเอเดน อุทยานศักดิ์สิทธิ์ที่พระผู้เป็นเจ้ารังสรรค์ให้เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนานาพันธุ์ จนเมื่อครั้นที่สวนอันสุดแสนบริสุทธิ์ต้องแปดเปื้อนมลทินแห่งปฐมบาป ซึ่งเกิดจากการฝ่าฝืนข้อห้ามโดยน้ำมือของแก้วตาดวงใจอย่างมนุษย์ ก่อนที่บาปจะแผ่ขยายไปทั่วทุกหย่อมหญ้า สวนเอเดนได้ถูกตัดแยกออกมา อยู่ระหว่างสวรรค์กับนรก และถูกเรียกใหม่ว่ามิดการ์ด แม้ว่าต้นเหตุของความทุกข์อันสุดแสนจะวิปลาสที่เกิดขึ้นกับชาวมิดการเดียนจะเกิดจากผลกรรมที่ทำไว้ในอดีต จึงสมควรแล้วที่พวกเขาจะต้องทนทุกข์กับสิ่งที่ตนเป็นผู้ก่อ พระเจ้าก็หาได้ทอดทิ้งลูกแกะที่หลงทางไม่ พระองค์ได้ส่งอัครเทวดาลงไปเก็บกวาดชำระล้างมลทินให้กับเหล่าลูกแกะผู้โง่เขลา เพื่อที่เหล่าบุตรของพระองค์จะได้กลับมาใช้ชีวิตและสืบสานอารยธรรมมนุษย์อย่างปกติสุขกันเหมือนดังเดิม เหล่าอัครเทวดาได้นำปฐมบาปทั้งสิบสองไปทำการปิดผนึกเอาไว้ในกล่องวิเศษที่สร้างโดยฝีมือคนแคระแห่งนิดาเวเลีย โดยตั้งเงื่อนไขที่ยากสำหรับนิกรเจ้าตนใดจะสามารถเปิดผนึกมันได้ แต่สุดท้ายพระเมธโปดกก็ฝ่าฝืนข้อห้ามของพระองค์อีกครั้ง
เฮเทโบรุเก้
หอ ยายไม่แล้วไม่แล้ว
อะโทษทีราฟี่ พอดีมือฉันมันลั่นไปเองอะ <laughs>
มือลั่นแบบใดร็อกซี่ก็แค่อยากได้เวทแบบย่อก็พูดมาเหอะ
เอ๊ะ พูดได้เหรอ
ก็ลองดู
งั้นขอไล่เวทแบบย่อสักบทนะ
ไม่
นั่นไง แล้วจะให้พูดเพื่ออะไรล่ะเนี่ย
เพื่อให้รู้ว่าได้ไม่ได้และไม่ควรได้ไง
แม้ นิดนิดหน่อยหน่อยไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันเพิ่งทำได้ตอนนี้ก็เลยกำลังเห่อสุดๆเลยล่ะ ถ้าไม่ได้ปลดปล่อยความเห่อที่อัดอั้นอยู่ในใจตอนนี้ออกไปแล้วก็ ฉันต้องกินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นแน่แท้
สามข้อ
เอ๊ะ
สามข้อที่ว่าทำไมเธอไม่ควรร่ายเวทตรงนี้
สัมผัสได้เลยว่าหูกำลังจะชาภายในสาม
หนึ่งเวทของร็อกซี่เป็นเวทความร้อน ซึ่งไม่อ่อนโยนกับพืชพันธุ์บริเวณนี้เลย
ได้ได้แบบย่ออานุภาพมันไม่เท่าได้แบบเต็มสักหน่อย ไม่เป็นไรหรอกนะ
เป็นสิ ยิ่งข้อสองยิ่งหนักเลย
เอ๊ะ
อ้างอิงจากคุณบิลแคนนัน การร่ายแบบย่อมันไม่อ่อนโยนต่อ artifact อย่างไม้กายสิทธิ์กับ talisman ยังไงล่ะ
อ่าเหมือนเคยได้ยินจริงด้วยแฮะ
เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาสินะ
แล้วแกจะแรงเพื่อ
ผมซีเรียสนะเนี่ย เผลอๆมันทำให้แหวนประจำตระกูลซึ่งเป็น talisman แตกได้เลยนะ และถ้าเป็นงั้น นอกจากจะถูกถอดยศขุนนางออกแล้ว ยังถูกอัปเปหิลงไปอยู่กลาวแลนด์ด้วย ไม่อ่อนโยนสำหรับไฮแลนเดอร์แต่กำเนิดอย่างเราเลยสักนิด
ขอบคุณสำหรับภาพประกอบนะราฟี่ แต่วิตกจริตไปแล้วมั้ง เออแหวนประจำตระกูลมันไม่ได้แตกง่ายขนาดนั้นหรอก เอ๊ะ แต่ยังไงก็ขอบคุณสำหรับภาพประกอบนะ เอ๊ะ ไปวาดมาตอนไหนเนี่ย
อืม ก็ถ้าอยู่ในมือคนอื่นที่ไม่ใช่ร็อกซี่ก็ใช่อยู่แล้ว
พูดงี้จะหาว่าฉันมือหนักงั้นเหรอ เฮ้ย
วิตกจริตไปแล้วนะร็อกซี่ ผมจะบอกว่าเธอไม่ละเอียดอ่อนตั้งหาก ไม่งั้นก็คงจะให้ความสำคัญกับสิ่งรอบตัวจนไม่ยิงเวทมั่วซั่วแล้วล่ะ สุดท้ายก็ ข้อสาม
ฮะ ท่าทางแบบนั้นหรือว่าจะ